ในความที่เขาเห็นอนิจจโตทุกขโตโรคโตเนี่ยเห็นเกิดดับเนี่ยได้นานกว่าได้มากกว่า โสดาบันนั่นคือราคะโทสะโมหะเขาเบาบางลงแน่นอน เพราะการเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นตัวทำให้สังกัปปราคะเนี่ยเบาบางลง
ขออนุญาตเมื่อกี้พระอาจารย์ต้องพูดเป็นสกทาคามีหรือเปล่าครับ
สกทาคามีทำไม
ที่เห็นราคะโทสะโมหะเบาบาง
ก็ใช่สิ
ใช่นะครับ ก็แสดงว่าการเห็นมุมของการเห็นเกิดดับเขาเห็นไม่เท่ากับสกทาคามี
เห็นไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแต่สมาธิก็คือพอประมาณทั้งคู่
สมาธิเขามัตตโสการีทั้งคู่
ครับ
เพราะเวลาผู้เจ้าเนี่ยพูดเรื่อง ศีลบริบูรณ์และสมาธิมัตตโสการีพระองค์ชี้ไปที่ทั้งสองอัน นะ พอชี้ไปที่สองอันเนี่ยแต่อันที่สองคือสกทาคามีมุมต่างคือราคะโทสะโมหะเนี่ยเบาบางลง นั่งสมาธิเหมือนกันเนี่ยแต่ ความนานในการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เท่ากันนะแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม
ใครทำได้มากกว่านั่นคือราคะโทสะโมหะเบาบางลง คุณก็ขยับเลเวลขึ้นเป็นสกทาคามี แล้วตัวนี้มันก็จะไป ไล่ไปสู่ความบริบูรณ์ของสมาธิ ถ้าบริบูรณ์มันขึ้นพรหมกายิกาแต่คุณยังไม่บริบูรณ์คุณก็มา
กามภพ
ตึงๆอยู่กลางๆไง
จอ
ใช่ไหมเป็นเทวดากามภพแค่นั้นเอง
กามภพ
ก็ทำให้เราดูตัวเองได้ว่าเราอยู่ในลักษณะของบุคคลประเภทไหน
ถูกต้อง
ดูจากการเห็นเกิดดับใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตเสริมตรงส่วนที่คุณตู่ถามนี่ก็แสดงว่า สอง ทั้ง โสดาบันและสกทาคามีเนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
วิธีการ ปฏิบัติ
อืม
สมถวิปัสสนาเนี่ยเขาเอาอานาปานสติเดินเป็นหลักเลยเพื่อดูฝึกสติ
อืม อืม
ก็ต่างกันที่พูดง่ายก็คือชาคริยานุโยค
ใช่
เต็มกับ ย่อหย่อน
อ่าฮะ
คือไม่ขยัน ถ้าขยันสกทาคามีเลย
แล้ว แล้วก็ปัญญา ปัญญาด้วย
ปัญญาด้วยนะครับ
ใช่
เห็นเกิดดับ
ใช่ ว่าเห็นได้นานไหม อ่าเราเห็นึ
ฝ กนานใช่ไหมครับ
ฝึกนาน
ก็เลยจะอินทรีย์เริ่มใน
ใช่
ปัญญานี้เริ่มแก่กล้าขึ้น
ใช่การฆ่ากิเลสก็ได้เยอะขึ้น
ตรงนี้ได้สตินทรีย์กับได้ปัญญินทรีย์สองขานี้นะ
ใช่ อ่า
ครับ
ใช่แล้วความเพียรด้วย เพราะถ้า
วินทรีย์ก็มากเวลา
วิริยันทรีย์ใช่เพราะเวลามากกว่า
เอา
เพราะ
อย่างนั้น ประธานโทษครับอย่างนั้นโสดาบันนี่ก็กึ่งจะลมโชยนิดหน่อยแต่ใช้ศัพท์บ้านๆ
นะฮะ ใช่
ปุถุชนก็คือลมโชยหน่อยนึงเดี๋ยวก็แวะโอเลี้ยงมั่งเดี๋ยวก็แวะ
ใช่
ดูหนังฟังเพลงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ ปรุงเรื่องงานบ้างปรุงเรื่องเหย้าเรือนบ้างปรุงนั่นปรุงนี้อ่ะเห็นเกิดดับซะหน่อย ตั้งใจอึดฮึดฮึดฮึดไปโดนลากไปปรุงไปอีกละ แต่สกทาคามีจะเข้มกว่านิดนึง พอจะปรุงปุ๊บดึงมาเห็นเกิดดับหน่อยได้นานกว่าโสดาบันแค่นั้นเอง
แต่สองคนนี้รู้เท่ากันนะครับ
รู้เท่ากัน
ว่าไปตามตรงเนี่ยรู้ทุกอย่างเหมือนกันเลย procedure ในการดำเนินมรรคเนี่ยนะครับ
รู้ทุกอย่างเหมือนกัน ใช่ ใช่
แต่ว่าอยู่ที่ขยันอยู่ที่
ใช่
ปัญญาอะไรต่างๆก็เลยดูต่างกันไปนะครับสาธุครับ
ใช่ ใช่ เนี่ย เราเริ่มแยกโสดาบันกับสกทาคาออกแล้วนะ
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ อย่างนี้เท่ากับว่าไอ้ตัวสังโยชน์ที่เป็นอุปติเนี่ยมันมีผลกับโสดาบันกับสกทาคามีเหมือนกัน
แน่นอนโดยตรงเลย ดังนั้นสังโยชน์ตัวนี้ผู้เจ้าจึงแยกมาต่างหากถ้าคุณเคลียร์สังโยชน์ตัวนี้ได้เนี่ยสองอันอรหันต์ไปเลย เคลียร์ได้หนึ่งอันอันตรานะ แล้วสังโยชน์ตัวนี้พ่วงกับห้าเบื้องต่ำด้วย เพราะจับมาเป็นแง่มุมของเรื่องของการเกิดกับสร้างภพโดยตรง การเกิดกับสร้างภพคุณจะเคลียร์ห้าเบื้องต่ำได้ เห็นนะ ดังนั้นห้าเบื้องต่ำเนี่ยเคลียร์ได้จากหลายเหตุปัจจัยนะ เหตุปัจจัยนี้คือจับประเด็นเรื่องการทิ้งอย่างเดียวทิ้งเกิดกับทิ้งภพ ห้าเบื้องต่ำก็เกลี้ยงไปด้วยเพราะห้าเบื้องต่ำมันคือกามวิตก มันคือกามวิตกคือกามธาตุคือกามภพ นะ คุณทิ้ง ความคิดไปเรื่อยทิ้งวิตกวิจารไปเรื่อยทิ้งไปเรื่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ที่หลุดไปก่อนคือกามวิตกหลุดไปก่อน นะ พยาปาทวิตกหลุดวิหิงสาวิตกหลุด จากนั้นก็ขึ้นค่อยขึ้นมาระดับรูป เห็นนะ ดังนั้นห้าเบื้องต่ำมันจึงเกลี้ยงก่อนนะพอเกลี้ยงปุ๊บพวกนี้พระเจ้าจึงชี้ไปที่สกทาคามีไม่ชี้ไปที่โสดาบันเพราะพวกนี้มีความสามารถในการทิ้งการเกิดกับทิ้งภพได้มากขึ้นและไวขึ้น นี่ไง ถูกเลยเพราะเขาจับประเด็นเรื่องนี้อย่างเดียว พวกนี้ไม่สนใจเนื้อหาอารมณ์ สนใจว่าเกิดหรือเปล่า เกิดทิ้งเกิดยาวไหมยาวหรือสั้น ทำให้สั้นลง พอสั้นลงกระพริบตา ภพจัดการเข้าไปอีก ยังมีภพไหมมีภพทิ้ง คุณจะคิดมาเรื่องอะไรก็ตามไม่สนใจคิดใช่ไหมออกเป็นภพแล้วทิ้ง เนี่ย นี่คือการจับประเด็นภวะปฏิลาภิกานี้กับอุปติปฏิลาภิกานี้ และพวกนี้อริยบุคคลจะฉีกออกมาเลยอรหันต์อันตรา อุตังโสโต สกทาคา แยกประเภทแยกกลุ่มมาเลย นี่ละนันทิอย่างเดียวแล้วมันเป็นละนันทิโดยตรงเลยนะ จับมาเฮ้ยโอ้โหละนันทินี่หว่านะ เนี่ย ดังนั้นการละนันทิเนี่ย ก่อนเราเจอพระสูตรนี้ เราจะได้แค่รู้แค่ว่า มีสมุทัยมีนิโรธคุณเดินมรรคแน่นอน คุณต้องเห็นเกิดดับแน่นอนคุณมีปัญญาแน่นอนคุณหลุดพ้นแน่นอน แต่ สังโยชน์ตัวอะไรสิ้น มาจบที่พระสูตรนี้ คือสังโยชน์ที่สร้างเกิดสังโยชน์ที่สร้างภพ นี่ เห็นนะ นี่คือตัวจบของละนันทิเลย แล้วพอคุณจบตรงนี้คุณได้ผลอะไรมีผลรองรับให้ด้วยสกทาคาอุทธังโสโตอันตราอรหันต์คุณจะได้อรหันต์กลุ่ม อริยบุคคลกลุ่มนี้ นะ
อย่างนี้พอเทียบเคียงได้ไหมคะราคะโทสะโมหะเบาบางเนี่ยที่มากกว่าโสดาบันถ้าเราจะเทียบเคียงว่าสังโยชน์สามเขาเท่ากันทำลายตัวกามโยคะวิสังยุตโตตัวสกทาคามีเขาแค่จางคายแต่ยังไม่เป็นวิสังยุตโตมันก็เลยทำให้เทียบกับตัว
ใช่
วิสังยุตโตกับ
ถูกต้องแค่นั้นเอง นั่นคือกามวิตกเขาเนี่ยถูกทำลาย แต่ยังไม่สิ้น ในส่วนนิสรณะเนี่ยถูกทำลายแต่ยังไม่หมด นะ เพราะเขาเห็นอนิจจังแล้วนี่ นะเขาต้องรู้แล้วเขารู้นิสรณะแล้วเนี่ย เขาได้สดับแล้วเขาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนเป็นอริยบุคคลแล้วอ่ะใช่ไหม ดังนั้นตัวกามสังกัปปะเนี่ย เขาต้องเห็นแล้ว เพียงแต่เขาละได้
พอประมาณ
ยังไม่หมด พอประมาณแค่นั้นเองเขาเลยมาเลเวลสกทาคามี นะ
ขออนุญาตครับแล้วนางวิสาขา เป็นอรหันต์เป็นโสดาบัน
อืม
อันนี้มีสามี
อืม
รักสวยรักงามมีลูก 26
อืมอืม
ยังแบกกามอยู่
ใช่แล้วยังอยากมีลูกต่อเรื่อยๆ
ครับ
นะ อย่างขนาดนั้นเลยนะ
กำลังดีมีกำลังถือว่ากำลังทางด้านกามนี่ยังสูงอยู่นะครับ
อ่า
ถ้าเทียบอย่างนี้นะครับ
ใช่
ถ้าขึ้นไปชั้นดุสิต
อืม
ว่าไปตามตรงอิสิ อะไรปุราณะกับอิสิทัตตะนี่ก็
ต้องเลิศกว่า
ต้องมีเมียอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็ยังถือว่าเป็นเทวะในกามภพ
อ่า ใช่ ใช่
ที่ยังไม่ละกามอีกเหมือนกันนะครับ
ใช่ คนหนึ่งมีเมียคนหนึ่งไม่มีเมีย
ครับ
นะปุรณะกับอิสิทัตตะเนี่ย
อิสิทัตตะครับ
ใช่แต่ได้เท่ากัน
เท่ากัน
เพราะทำเลวบางอย่าง บางคนคนนี้เลวข้อนี้แต่ดีข้อนี้คนนี้เลวข้อนี้แต่ดีข้อนี้สลับกันไง แต่เหตุปัจจัยของการสลับเนี่ย ขึ้นไปบรรจบกันพอดี
ภพเดียวกัน
ใช่
ครับ
นี้ความสลับในเรื่องอะไรเรื่องของสุตตะ นะสุตตะมากสุตตะน้อย เพราะประเด็นนี้ชี้มาที่เรื่องของสุตตะ นะ และการได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย และการเห็นเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ แทงตลอดขนาดไหนอ่ะ นะ เขาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิแล้วเนี่ยแต่แทงตลอดถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติไหม อย่างเงี้ย คือรู้เข้าใจพระสูตรแล้วเนี่ย เข้าใจละท่องมาเนี่ยเข้าใจ แต่เข้าใจถึงขั้นตอนหลุดเลยไหม อันนี้ ถ้าเข้าใจถึงขั้นตอนหลุดเลยเนี่ย แต่สกทาคามีแน่นอน เป็นสุตตะที่มีคุณภาพ คุณภาพคับแก้วสูงสุดเลย
แต่ที่มิคสาลามาโวยนี่โวยหมายถึงโวยที่ว่าพ่อเขาไม่ผิด ไม่ผิดลูกเมียใคร
ใช่ พ่อเขาประพฤติพรหมจรรย์
เขามีศีล
แต่เพื่อนพ่อแค่ยินดีในภรรยาของตน
อ๋อเหนือกันตรงนี้
ไม่ประพฤติพรหมจรรย์
ก็ไม่ได้หมายความว่าทุศีล
ใช่ไม่ได้ทุศีล
ต่างกันตรงนี้เหมือนกันนะครับก่อนขึ้นไป
ต่างกัน ยังพอใจในกามอยู่
พอใจในกาม